คือหลังจากที่พระเทวทัตเนี่ย ส่งนายขมังธนูไปก็แล้วก็แล้วยังไม่สามารถจัดการได้ ขึ้นไปกลิ้งหินเพื่อจะฆ่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะ ฆ่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ตอนนั้นก็เลยวางแผน เออ เรามีรู้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยจะเสด็จไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ แล้วจะไปซอกซอยเนี่ย ตัวเองก็รู้ว่าที่นั้นน่ะมันมีช้างนาฬาคีรีซึ่งเป็นช้างดุร้ายฆ่าคนมาไว้เยอะท่านว่าอย่างนั้นนะ สมัยนั้นในกรุงราชคฤห์มีช้างชื่อนาฬาคีรีดุร้ายชอบฆ่าคนครั้งนั้นพระเทวทัตเข้าไปกรุงราชคฤห์แล้วไปที่โรงช้างได้กล่าวกับพวกนายควานช้างดังนี้ว่า พวกเราเป็นพญาติของพระราชานั่นไงแอบอ้างเลยนะ เพราะว่าตัวเองได้การสนับสนุนจากพระเจ้าชาติศัตรูแล้วนี่ สามารถจะแต่งตั้งผู้อยู่ในตำแหน่งต่ำไว้ในตำแหน่งสูง เอาผลประโยชน์ไปล่ออีกแล้วเอาตำแหน่งไปล่อ นะ ในประเทศเรารู้สึกเขากำลังยกย้ายตำแหน่งเหมือนกันเนาะ <laughs> เออประมาณนี้นะ นี่ถ้า จัดการเนี่ยเดี๋ยวเราให้ตำแหน่งรัฐมนตรีอะไรประมาณนั้นละมั้งก็คงจะหลอกล่อว่าเฮ้ยจากธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวเราจะขยับมาให้อยู่ในกระทรวงใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นี่ก็ไปหลอกล่อดิไปบอกล่อนายไอ้คนที่เขาเลี้ยงช้างเนี่ย แต่งตั้งอยู่ในตำแหน่งต่ำไว้ตำแหน่งสูงสามารถเพิ่มเบี้ยเลี้ยงบ้างเงินเดือนบ้างเนี่ย บอกเบี้ยเลี้ยงให้นะได้เบี้ยเลี้ยงวันเท่าไหร่เอาวันละร้อยเดี๋ยวให้เดือนละห้าร้อยอย่างนี้ไงเอาเงินเดือนเท่าไหร่เอาเดือนละหมื่นเดี๋ยวให้เดือนละแสนอย่างเงี้ย เงินเดือนบ้างท่านทั้งหลายเอาอย่างนี้เวลาพระสมณโคดมเสด็จมาทางตรอกนี้พวกท่านจงปล่อยช้างนาฬาคีรีนี้เข้าไป พวกนายควานช้างรับคำพระเทวทัตแล้วโอ้โหอยู่ๆเห็นไหมจะได้รับตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์แต่ยังไม่พออีกจะได้รับเงินเดือนได้ขึ้นเงินเดือนอีกโอ้โห คนเราอะอย่างที่บอก มันจนอะมันก็อยากจะรวยมันก็อยากจะมีนี่มันก็ไม่รำลึกถึงความผิดความชอบอะไรแล้วก็เอาผลประโยชน์เป็นตัวตั้ง ใช่ไหมเรื่องผลประโยชน์ที่ที่บอกแหละดังนั้นเนี่ยไปคิดไปดูส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องผลประโยชน์ เพียงแต่ว่ามันจะมาในรูปแบบไหนเท่านั้นแหละอันนี้ชัดเจนเอามาเอามาล่อเลยเอายศถาบรรดาศักดิ์เอาทรัพย์สินเงินทองมาล่อ ครั้นเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคทรงครองอันตรวาสกทรงถือบาตรและจีวรเสด็จเข้าไปในกรุงราชคฤห์พร้อมภิกษุหลายรูปเสด็จดำเนินถึงตรอกนั้นพวกนายพวกควานช้างแลเห็นพระผู้มีพระภาคทรงดำเนินถึงตรอกนั้นครั้นแล้วจึงปล่อยช้างนาฬาคีรีเข้า เข้าไปช้างนาฬาคีรีมองเห็นพระผู้มีพระภาคทรงดำเนินมาแต่ไกล ครั้นแล้วจึงชูงวงหูตั้งหางชี้วิ่งตรงไปที่พระผู้มีพระภาคภิกษุเหล่านั้นเห็นช้างนาฬาคีรีวิ่งมาแต่ไกลจึงได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ดูดิที่จริงแล้วเนี่ยก่อนที่จะปล่อยเนี่ยนะ ในคัมภีร์ท่านขยายความไปอีกว่าต้องมอมเหล้าก่อนสิบหกหม้อมั้ง มอมเหล้าให้มันกิน พอมันกินเมาแล้วก็นี้ก็เรียกว่ามันมัน เอ่อขนาดว่าอย่าว่าแต่ช้างเลยขนาดคนมันเมายัง <laughs> โอ้มันยังตีกันเละเลย อันนี้ช้างเนี่ยมันเมาเหล้ามาตามืดตามืดตามองวิ่งไป จริงไอ้ตถกถาท่านขยายความไปกว่านี้อีกนะในขณะที่วิ่งไปนะมันทำลายบ้านเรือนผู้คน จนกระทั่งมีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งหนีไม่ทันอุ้มอุ้มเด็กไว้ ก็เรียกว่าอุ้มตะขาบเอวนะใส่เอวเอาไว้เนี่ยวิ่งปกสุดท้ายวิ่งไม่ทันก็เลยปล่อยเด็กทิ้ง วิ่งหนีเอาตัวรอดช้างตัวเนี้ยมันวิ่งไปหาเด็กคนนั้นก่อน มันจะไปทำร้ายเด็กก่อนแต่พระพุทธเจ้าเห็นเข้าก็เลยเรียกมันพอเรียกมันปุ๊บมันก็เลยหันกลับมาวิ่งมาหาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเด็กคนนั้นก็เลยรอด ดังนั้นพอวิ่งมาปุ๊บพระภิกษุเห็นโอ้โหอาการมันอย่างเงี้ยถ้าเราไปเห็นช้างที่มันหูตั้งหางชี้นี่วิ่งมาเนี่ยให้รีบหนีนะ <laughs> เออจะเข้าไปใกล้มันสัตว์เดรัจฉานเนี่ยบางคนโอ้ยเลี้ยงมันมายี่สิบสามสิบปีมันฆ่าตายก็มี คือสภาวะใจของสัตว์อะมันก็คือสัตว์เราไม่รู้เราสื่อสารมันยังไม่รู้เรื่อง คุยกันไม่รู้เรื่อง จะคิดว่ามันแสนรู้ขนาดไหนก็ตาม ขนาดบางคนโอ้โหเลี้ยงสุนัขเอาไว้ใช่ไหมแต่เล็กๆโตมันจะกัดเข้าของตายเลยนะนั่นเนี่ยมันก็ อารมณ์ของสัตว์เราไม่รู้ไงว่ามันเป็นอารมณ์ของไหนอารมณ์มันแปรปรวนขนาดไหน ช้างก็เหมือนกันพอมันโดนเมาขนาดนั้นพระพุทธเจ้าเรียกพระภิกษุสงฆ์ก็เลยเข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าเห็นช้างวิ่งเข้ามาแล้ว ช้างนาฬาคีรีนี้ดุร้ายหยาบคายนักชอบฆ่าคนกำลังตรงมาทางตรอกนี้ขอพระผู้มีพระภาคโปรดเสด็จกลับเถิดพอวิ่งมาปุ๊บก็บอกพระพุทธเจ้าเสด็จกลับเถิด พระพุทธเจ้าข้าขอพระสุคตโปรดเสด็จกลับเถิดพระผู้มีพระภาครับสั่งว่าภิกษุทั้งหลายมาเถิดพวกเธออย่ากลัวไปเลยภิกษุทั้งหลายไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสที่จะปลงชีวิตตถาคตด้วยความพยายามของผู้อื่นภิกษุทั้งหลาย พระตถาคตทั้งหลายจะไม่ปรินิพพานด้วยความพยายามของผู้อื่นพระองค์ก็ยังตรัสยืนยันกับภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นว่า อย่าไปกลัว เพราะว่า ตถาคตหรือพระพุทธเจ้าจะไม่ถูกคนอื่นทำร้ายหรือฆ่าหรือปลงชีวิตได้ เวลานั้นคนทั้งหลายหนีขึ้นไปบนปราสาทบ้างเรือนโล้นบ้างบนหลังคาบ้างในกลุ่มคนพวกนั้นบรรดาคนที่ไม่ศรัทธาไม่เลื่อมใสมีความรู้ไม่ดีกล่าวอย่างนี้ว่าพวกเราเอ๋ยพระมหา พระมหาสมณโคดมรูปงามจะถูกช้างฆ่าโอ้โหไอ้พวกมิจฉาทิฏฐิพากันหนีขึ้นไปนะแต่ก็ดูนะ มาช่วยกันเนี่ยลุมกันลุ้นลุ้นลุ้นว่าช้างจะฆ่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไอ้พวกกองเชียร์นะ แหมดูคิดว่าช้างต้องฆ่าพระพุทธเจ้าอุตส่าห์แหมเสียดายเนี่ยรูปงามรูปหล่อจะมาถูกช้างฆ่าคิดอย่างนั้น ส่วนบรรดาคนที่มีศรัทธาเลื่อมใสเป็นบัณฑิตมีความรู้กล่าวอย่างนี้ว่าพวกเราเอ๋ยประเดี๋ยวคอยดูสงครามระหว่างพระพุทธเจ้ากับช้างอืมไอ้พวกที่ศรัทธาพวกที่เลื่อมใสก็บอกเอาละพระพุทธเจ้าของเราจะทำสงครามกับช้างอย่างไงจะสู้กับช้างอย่างไง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแผ่เมตตาจิตไปที่ช้างนาฬาคีรีแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันมีขั้นตรงนี้ก่อนอรรถกถาท่านขยายความในระหว่างที่ช้างจะเข้ามา หาพระพุทธเจ้าเนี่ย พระภิกษุบางส่วนท่านหนี แล้วแต่ว่ามีในส่วนของอสีติ อย่างเช่นท่าน พระสารีบุตรก็ไปขออาสานะไปขวางเอาไว้ไปขออาสาพระพุทธเจ้าว่าเอออย่าถึงมือพระพุทธเจ้าเลยข้าพระองค์จะจัดการกันเอง พระพุทธเจ้าก็บอกว่านี่มันไม่เป็นมันไม่ใช่ภาระของลูกศิษย์มันเป็นภาระของพระพุทธเจ้าพระภิกษุทั้งหลายก็รู้ว่าพระพุทธเจ้าจะจะเรียกไปก็คือมันเป็นวิบากกรรมของพระองค์ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็จะเป็นการประกาศคุณของพระองค์ พระองค์ก็ให้ภิกษุทั้งหลายหนีออกไปเออออกออก จากตรงหน้าของพระองค์ไปแต่มีองค์เดียวที่เอาชีวิตเป็นเดิมพันก็คือท่านพระอานนท์ยืนขวางเอาไว้ จนกระทั่งพระพุทธเจ้าให้ออกไปออกไปสุดท้ายเนี่ยในคัมภีร์นั้นท่านบอกว่าพระองค์ต้องใช้ฤทธิ์เพื่อให้พระอานนท์ออกจาก ตรงหน้าของพระองค์ไปคือพระพระอานนท์เนี่ย มีความเคารพรักพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ยอมตายแทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระอานนท์หลีกไปแล้วเนี่ยพระองค์ก็เลย ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแผ่เมตตาจิตไปที่ช้างนาฬาคีรีลำดับนั้นช้างนาฬาคีรีได้สัมผัสพระกระแสเมตตาจิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงลดงวงลงแล้วเข้าไปหาพระผู้มีพระภาคยืนอยู่ตรงพระพักตร์พระผู้มีพระภาคทรงยกพระหัตถ์ขวาลูบกระพอง ช้างนาฬาคีรีพลางตรัสสอนช้างนาฬาคีรีด้วยพระคาถาทั้งหลายว่า กุญชรเอ๋ยเจ้าอย่าคิดเข้ามาทำร้ายพระพุทธเจ้ากุญชรเอ๋ยการคิดเข้ามาทำร้ายพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นเหตุแห่งความทุกข์กุญชรเอ๋ยผู้ฆ่าพระพุทธเจ้าจากชาตินี้ไปสู่ชาติหน้าจะไม่มีสุคติภูมิเลยเจ้าอย่ามัวเมาอย่าประมาทเพราะคนผู้ประมาทแล้วย่อมไปย่อมไม่ไปสู่สุคติเจ้านี่แหละจักกระทำเหตุให้เจ้าเดินทางไปสู่สุคติ ทันใดนั้นช้างนาฬาคีรีเอางวงสูบพระละอองธุลีที่ใกล้พระบาทของพระภาคเจ้าและพ่นลงกระหม่อมของตนย่อตัวถอยออกไปชั่วระยะเห็นพระองค์ลำดับนั้นช้างนาฬาคีรีได้กลับไปที่โรงช้างยืนอยู่ที่เดิมก็ช้างนาฬาคีรีได้รับการฝึกแล้วอย่างนั้นสมัยนั้นคนทั้งหลายพากันขับร้องพระคาถานี้ว่า คนฝึกช้างและคนฝึกม้าบางพวกมีท่อนไม้ขอและแส้จึงจะฝึกได้พระพุทธเจ้าผู้ประสบพระคุณอันยิ่งใหญ่ไม่ต้องใช้ท่อนไม่ต้องใช้ท่อนไม้ไม่ต้องใช้ศัสตรา ทรงฝึกช้างได้เลยเนี่ย คือเป็นเหมือนเหมือนคนได้กล่าวชื่นชมว่าโอ้โหคนอื่นๆเนี่ยพากันฝึกช้างเนี่ยด้วยการ ทำร้ายมันนะใช้แส้ใช้ค้อนใช้ตะขอแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ต้องใช้พวกนั้นเลยแค่นี้ก็ฝึกช้างให้อยู่ในอำนาจได้ คนทั้งหลายพากันตำหนิประณามโพลธนาว่าพระเทวทัตนี้เป็นคนบาปเป็นคนไม่มีบุญเพราะได้พยายามปลงพระชนพระสมณโคดมผู้มีฤทธิ์มากอย่างนี้มีอานุภาพมากอย่างนี้ ลาภสักการะของพระเทวทัตจึงเสื่อมไปส่วนลาภสักการะของวิภาคจะเจริญยิ่งขึ้น ก็คือคนก็เสื่อมศรัทธากับพระเทวทัตเพราะเห็นพฤติกรรมที่คิดจะฆ่าพระพุทธเจ้า แล้วก็คนก็เริ่มมาศรัทธาเลื่อมใสพระพุทธเจ้ากับพระภิกษุสงฆ์เป็นจำนวนมาก แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่ทำไมพระเทวทัตคิดจะใช้ช้างฆ่าพระพุทธเจ้าเพราะเป็นวิบากกรรมเก่าของพระองค์ที่ ใส่ช้างไปทำลายพระปัจเจกพุทธเจ้ากรรมนั้นเลยตามมาส่งผลจึงถึงชาติปัจจุบันชาติสุดท้ายนี้